สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่าน ทุกบ่องทุกบอนครับ อ่ะ มื้อนี้เดินทางมาโชคมีชัยฟาร์มวัวงามเมืองพยัคฆ์ครับ นี่พี่น้อง อ่ะครับพี่น้องเบิ่งอยู่ให้เราอยากได้เด้อครับ เด้อ นี่ครับมื้อนี้ชมมาโชคมีชัยฟาร์มครับพี่น้องเบิ่งอยู่กะขอให้มีโชคมีชัยเด้อครับ เด้อมื้อนี้ครับวันที่1นะครับเนาะ ก็ขอให้พี่น้องมันหมานนะครับเนาะว่าจะเป็น2ตัว3ตัว ล่างบน ลอตเตอรี่ก็ให้ถูกรางวัลเด้อครับเด้อเอาก็ให้มันหมานคือซื้อฟาร์มเพิ่นนะครับเนาะพี่น้องเขามาเบิ่งแล้วก็ให้มีโชคมีชัยคือนำกันเนาะพี่น้องเนาะครับอย่าได้งัวครับงามๆจังซี่นะครับเนาะ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาให้อยู่นี่เด้อครับ เด้อนี่ครับนี่ จังแมงสิครับโอ้ เอากสิผ้าอะไรเบิ่งราคาไปพร้อมกันนะครับเนาะ นี่ครับนี่ มื้อนี้สภาพกสิจืนจักหน้อยนะครับนอกจากพายุเข้าเพิ่งสิ น่าจะออกแล้วนะครับพายุน่าจะออกแล้วนะครับเนาะเขามามื้อนึงนะครับเนาะเอา พี่น้องอยากก็เบิ่งตัวจริง โชคมีชัยฟาร์มตั้งอยู่หม่องไหนครับก็สามารถมาได้นะครับเนาะบ้านเมืองแรงครับ ตำบลปะลาน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ อยากได้ชุดแม่ลูกแบบนี้ครับหนาแบบนี้นะครับเด้อ บ่ควรพลาดครับเรื่องโชคมีชัยครับ คุณภาพแน่นอนครับหางูมาฝากพี่ตอนน้องครับ รับประกันได้เลยครับเด้อ บัดนี้ก็สิพาพี่น้องไล่เบิ่งเป็นไล่ตัวไล่ตัวไปนะพี่น้องเนาะ ครับผมครับพอยออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC เพียนันและ FC โชคมีชัยฟาร์มนะครับวันนี้มาพบพ้อกันวัน1กันยานะครับ สิ้นเดือนพอดีวันนี้มี
มือ
หลายตัวอยู่ครับ10เบอร์2ได้3นะครับมีแม่ทองตัวผู้รอๆก็มีครับ
มีแต่งามๆได้พี่น้องมื้อนี้
ครับวันนี้ก็การช่องทางการติดต่อของเขาคือเก่าครับ 0857471440 ID Line นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ 0932859643 Facebook โชคมีชัยฟาร์มนะครับ การรับประกันของเขาก็1 เดือนเต็ม แล้วก็การส่งฟรีกับทั่วภาคอีสานครับ
ครับผม
ครับ
กับพี่น้องเมืองอยู่กะให้มีโชคมีลาภด้วยครับเด้อมื้อนี้
ครับมันนี่มือหมาน
ให้มันหมานด้วยครับมื้อนี้เนาะให้
ครับผม
สมซื้อกลับมาโชคมีชัยฟาร์มเนาะครับเนาะ อยากมีโชคมีชัยครับมีลาภครับมาซื้องัวอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ไล่จากทางไหนครับมื้อ
มันนี่ไล่เอาเบอร์ เด็ดๆนี่เลยครับ
เอางามๆนี่หนาๆนี่เพิ่นเลยเนาะ
ครับเอาหนาๆนี่ละ
เอาครับมาเบิ่งครับพี่น้องเบอร์ที่1ครับโชคมีชัยฟาร์มงัวงามอำเภอพยัคฆ์ครับนำเสนอภูมิใจเสนอครับเป็นงัวชุดแม่ลูกลูกแม่เรื่องแดงเรื่องสีนี่บ่ต้องห่วงนะครับเนาะ
ครับ
ลูกตัวนี้เพิ่นนี่อายุเท่าไหร่ครับ
ลูกตัวนี้อายุ5 เดือนครับ
อายุ5 เดือน เป็นลูกตัวที่ไหนครับ
ตัวที่สองครับ
เป็นลูกตัวที่สอง
เป็นตัวนั้นตัวแรกครับ
ลูก
ผสมตัวที่สองในท้องครับ
โอ้เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่แล้วก็ซื้อ2ใน 3
ผสมไว้ 7 มือครับ ผสมได้7 มือ
อ๋อเพิ่งผสมบ้านรับประกันเนาะ
ครับนั่งรุ่นพัน ครับผม
แม่ผสมไป7 มือครับเป็นยังครับ
ช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตพี่น้องบัดนี้ความสูงแม่เท่าไหร่ครับ
ความสูงแม่กับประมาณ เบียดเบียด140นี่แหละครับ
อ่ะชน140ครับ
ครับ
ลูกพ่ออะไรครับ ลูกกับเพื่อนน่ะ
ลูกนี่เพิ่นว่าลูกช็อกโกแลตคือกันล่ะครับ แต่ว่าเอกสารบ่มีไหมครับ
แดงคักแดงแน่เนาะ
ครับ
เบิ่งจากลำโตลำกล้ามเนื้อเด้อครับ ลูกสาวเพื่อนนี่ขาตรงคอตรงเล็บสักครับ สีแดงฉ่ำๆพี่น้อง
ครับ
น้ำใต้น้ำล่างข้อหนาคุณนะครับ น้ำล่างนี่ยาวอาหลาดได้พี่น้อง ลูกท้ายเปิดๆส่วนแม่ครับ อุ้มลุ่มเลยบัดนี้อ้าวพี่น้องที่มักงัวทรงพุ่มๆดูกน้อยๆหรือบรรทว่างัวดูกหมูงัวหมูนี่ครับ
ครับลูกหมูครับมัน
ให้น้ำให้เนื้อดี สูง140ชนลูกตัวที่สองแล้วนี่เนาะ
ลูกตัวที่สองครับ
ตัวที่สามในท้องขั้นแม่นติดเนาะ
ครับผม
ชุดนี้ครับ เปิดราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
45,000 บาทครับ
พี่น้องครับ เห็นแล้วอยากได้มักก็โทรมาได้ครับ เด้อเบอร์นี่แหละครับ พี่น้องราคานี่พี่น้องต่อได้เด้
ครับ
หลังจากต่อได้แล้วเขาส่งให้ฟรีเท่าไหร่ก่อน
เชื่อง ต้องให้พี่ทั่วภาคอีสานครับ
โอ้เด็ดครับ หลังจากต่อกันเรียบร้อยแล้วส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานครับภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางพี่น้องไม่ต้องวิตกโทรมาพูดจาบอกคุยกันเด้อครับ
ครับ
เด้อชุดนี้แม่นี่งามอีหลีครับงัวดูกงูเบิ่งนะครับโค่นหางเครื่องดำงามครับลำหางตรงฟ้อยอูรั่ว
ทั้งลึกทั้งหนาครับ
เล็บคอครับมาเบิ่งนมน้ำลางเงาอาดหลาดครับให้ลูกดีเป็นงัวดูกหมูอ่านซุ่มนี่จอยยากเด้อครับ เด้ออ่ะราคานี่คันพี่น้องสนใจอยากได้ครับ โชคมีชัยฟาร์มครับเอาซื้อจากโชคมีชัยฟาร์มไปก็ให้พี่น้องมีโชคมีชัยด้วยครับ เด้อสมซื้อฟาร์มคนนี้แหละเนาะ
ครับ
นี่ครับ
แดดบดนะครับมาแดดดีนี่
พอดีมื้อนี้วันที่1 กันยายนพอดี
ครับ
หลังจากมึงคลิปแล้วก็สาธุให้พี่น้องถือหวยรวยเบอร์เนาะ
ครับผม
วันหนึ่งวันที่1 2 3ให้ถือด้วยครับ เด้อนี่โอ้งามงามเบิ่งจังได้ก็งาม อันที่มาเบิ่งตัวจริงก็มาได้ตามที่อยู่ผมแจ้งไว้ต้นคลิปแหละพี่น้องนี่ครบสุมมุมสุมหมองแล้วเนาะครับเนาะนี่คือเบอร์ที่หนึ่งนะครับเนาะพาไปเบิ่งเบอร์ที่สองต่อครับ ครับพี่น้องครับ เบอร์ที่สองเปิดภาพมาหนาตึบเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่อ่ะชุดนี้เบอร์ที่สองนี่ซื้อสองได้สามนี่พี่น้องนี่พี่น้อง
2ได้3ครับ
อุ้ยแม่กับลูกนี่ซ้ำๆกันเลยครับบาทนี่เบิ่งถ่ายก่อนนะครับเนาะเอาที่อันดับแรกก็สิผ้าเบิ่งรูปร่างหางชิงซะก่อนนะครับเนาะตัวดีบ่ดีงามบ่งามมึงเอาเด้อครับเด้อนี่ลูกนี่โอ้ยอันลูกตัวนี้มันลูกพ่อได้ครับนี่
ลูก KF31 ครับ
ปาโถลูกสาว KF31 อายุจักเดือนครับ
อายุ1 ปีพอดีครับ
อายุ1 ปีความสูงก็ถึง104บ่เนาะ
เบียด104ครับ
เอาเบียดเบียด104เด้อครับ เด้อนี่คือลูกสาวเพิ่นอ่ะสำหรับผู้อยากได้เป็นแม่พันธุ์แม่บอกไปความมารักได้แล้วนะครับเนาะบัดนี้มาเบิ่งทั้งพี่ครับ มาเบิ่งท้ายพุ่นนะครับ หนาตึบ โอ้คอไหมแข้งขางามเนี่ยเอาอยากได้นอนในแนวดีๆนี่เด้อครับเด้อบัดนี้เบิ่งแม่เพิ่นนี่ท้องจักเดือนก็พอได้ครับ
แม่ท้อง5 เดือนกับช็อกโกแลตครับ
แม่ท้อง5 เดือนกับช็อกโกแลตเป็นท้องที่ใดเหรอครับเนี่ย
ท้องที่สองครับ
เป็นท้องที่สองแล้วลูกเพิ่นตัวนี้นี่ลูกตัวที่เนาะ
ครับ
พี่น้องเด้อครับเด้อพี่น้องได้ไปรุ่นกันแค่เพศรอกินน้องท้องจักเดือนก่อน
ท้องเข้า5 เดือนครับ
เข้า5 เดือนอ่ะได้ไปล่อกินน้องแล้วก็รุ่นเพศเด้อพี่น้องเด้อแม่เพิ่นนี่สูงหลายไปเลยเนาะครับ
ประมาณ138 39อยู่แล้วครับ
ประมาณนี้นะครับเนาะ 138 39บิดเบียด104 แม่นี่ครับเป็นงัวดูกหมูด้วยครับเด้อโคนหางสวยเครื่องดำล่ามครับพุ่นอ่ะเครื่องดำล่ามใช้ลูกก็ใช้ไรลูกมันไม่ขึ้นน้ำลูกอยู่มันห่วงลูกอยู่เลยวะครับเนี่ยผู้ใดที่อยากได้งัวส่งบามันครับนี่หูกินกิน
ครับ เมตร 104ครับ ครับ ไป
พุ่มๆแล้วก็ขาน้อยๆครับเป็นงัวดูกหมูการส่งลูกพี่น้องก็เห็นแล้วเด้อครับเด้อตัวในท้องนี่พี่น้องไปเบิ่งเอาไปรุ่นเอาว่าจะเป็นเพศใดแล้วก็จะงามซ้ำใดเปิดราคาใดครับ
เปิดราคา 45,000 บาทคือกันครับ
40,000 กับอีก 5,000 เป็นราคาต่อรองได้เด้อครับเด้อ
ครับ ครับ
ต่อรองได้
หนาๆเลยครับ
ภาคอีสานเขาส่งฟรีภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกครับส่งให้เมิดครับโทรมาครับไกลๆบอกกันได้ครับไปส่งให้ได้ทุกหม่องทุกบอนครับในประเทศไทยนะครับเนาะอยู่ที่การตกลงเจรจากันงามครับงามงามถ่ายนี่โอ้ลูกนี่งามแห้งเนาะ
ครับลูกงามครับ
ลูกหนากว่าแม่เด้
ลูกหนากลัวครับ
ลูกหนากว่าแม่
ขึ้นข้อดี
พอขาเล็บด้วยครับเด้อน้ำเต้นน้ำรางโอ้หนาๆสีเอ้าพี่น้องครับเห็นแล้วก็รู้สึกว่าอยากได้แล้วเนาะโชคมันมันครับนี่โชคไม่ใช่ฟาร์มนะครับเด้อนี่ได้ไปกะให้โชคให้มันให้ขึ้นในเฮงนะครับเนาะครับพี่น้องครับอ่ะมาเบิ่งเบอร์ที่3ครับประเภทลูกอาญะเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่เป็นงัวขั้วนะครับเด้อลูกตัวที่1แล้วก็ลูกตัวที่2แม่นี่ออกสีนวลๆแม่นี่สิจอยจักหน่อยครับแต่ว่าลูกนี่มีแต่หน้าหนาตันๆมาเบิ่งลูกตัวแรกเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
เอางัวขั้วครับพี่น้องพี่น้องสิหาได้อยู่จะโชคไม่ใช่ฟาร์มเนี่ยครับหามาฝากพี่น้องเรื่อยด้วยครับเด้อลูกตัวแรกนี่เป็นลูกพ่อไหนครับ
ลูก68ครับ
เป็นลูกสาว KF68
ครับผม
ตักเดือนจากปีหรอครับนี่
อายุ2 ปีครับเขา2 ปีพอดี
อาสีเข่า2 ปีหรือ2 ปีประมาณ
ครับ ครับ
ความสูงนี่104เท่าไหร่ครับ
145อยู่หรอครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
145เห็นอ้าวเป็นไงพี่น้องเห็นลูกสาวใหญ่เพิ่นแล้วมักบ่นี่นะครับคอแข้งขาเรียบดีน้ำใต้น้ำล่างก็อาจลาดที่กันครับนี่คือลูกตัวที่แรกมาเบิ่งลูกตัวที่สองกับเพศเมียคือกันครับ
เน้นลูกอย่างเดียวนะครับงวดชุดนี้
บานี้ ประเภทอัญญะครับแม่บ่ต้องไปสนใจ เบิ่งกันที่ลูกเบิ่งน้ำล่างปื๊ดแต่ลูกพ่อไหนครับ
ลูกช็อกโกแลตครับตัวนี้
จักเดือนครับ
อายุ4 เดือนครับ
โอ้ห่างกันอยู่เลยเนาะ
ครับ
ห่างกันปีพุ่นเด้เนาะ
ครับ
แม่นบ่ แต่ว่าแม่นี่ให้ลูกห่างอยู่ครับแต่ว่าให้ลูกเป็นตนเป็นโตดีเห็นภาษาบ้านเฮาว่าเนาะ
ตอนแม่มันจอยแห้ง
ลูกมันงาม
ครับ
แม่นี่การส่งลูกดีครับแต่ว่าแม่เนี่ยก็สีก็บ่งามดอกครับ แล้วก็สิจอยจักหน่อย
ครับ
พี่น้องเห็นลูกเราเป็นไงครับ พี่น้องมักบ่ มาเบิ่งความสูงเพิ่นก็สิ125นี่แหล้วเนาะ
ครับ
เบิ่งถ่ายเด้อครับเด้อโอ้ยแม่นี่มันมาให้ลูกคักลูกแน่แท้ ขั้วนี่ขายยกชุดเลย
ครับขายยกชุดเลยครับ
บัดนี้แม่สูงหลายปานใดครับ
แม่สูง145อยู่แล้วครับถ่ายเขา
เห็นเนาะ
ครับผม
แม่ก็สีจังซี่แหละครับสีออกนวลๆเหลืองๆอ่ะจอยๆจักหน่อย
มาโบด
แต่ว่าขอบตาดำอยู่เด้ขาก็ติดดำบัดนี้มองบ่ได้ว่าเพิ่นเนี่ยคือลูกสาวเพิ่นครับนี่
จุดเด่นเลยครับตัวนี้
เด็ดกันอยู่ที่ลูกสาวแล้วครับ ชุดแม่ลูกลูกแม่นี่แม่นี่ทัดขึ้นไปบัดนี้
แม่นี่แม่พี่เขานี่ผสมได้บ่แม่นสิอาทิตย์หนึ่งอยู่ติครับ
ตัวลูกกกเพิ่นน่ะ
ครับ
ผสมไปแล้วอาทิตย์หนึงผสมกับพ่อใดครับ
ครับ ผสมโตครับเป็นลูกชาย KF31 ครับ
ผสมตัวได้อาทิตย์หนึ่งนะครับเด้อตัวแม่เพิ่นเดี๋ยวท่านขึ้นไป
แม่มันเป็นสัตว์อยู่เลยครับ
เป็นสัตว์แต่พ่อนทับ
ครับบ่ทันทับ
พี่น้องครับมักพ่อใดผมว่าน่าจะเอาพ่อพันธุ์ดีๆใส่รถเด้อครับเด้อเพราะว่าเพิ่นเป็นงัวที่ให้ลูกดี3ตัวครับรุ่น4กับลูกสาวใหญ่เพิ่นเนาะ
ครับผม
ราคาเปิดรายไปเลยครับ
54,000 บาทครับ
54,000
ครับผม
ลองพี่น้องหารเบิ่งครับ3ตัวนี่54,000ถึงตัวละเท่าใดหมื่นกว่าบ่
ครับแต่แม่นี่เขาก็ให้หลายบาทอยู่ครับลูกสาว
แม่นี่น่าจะ20,000
ครับเขาให้20,000อยู่
เพราะเป็นงัวเลี้ยงเด้อครับเด้อเป็นงัวเลี้ยงเป็นงัวงามครับบ่แม่นงัวเนื้อเด้อครับเด้องัวเพิ่นทับพอดีมาพัฒนามาแล้วครับนี่คันสิไปขายราคาเนื้อก็บ่มีผู้ใดอยากพัฒนางัวแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> เอาเป็นงัวเลี้ยงก็แล้วกันเนาะงัวไป
ครับผม
เอาเนาะเอาเนี่ยมันต่อไปเด้อครับเด้อชุดนี้นี่แม่นี่เห็นแล้วนี่บ่ปานใดดอกครับ <laughs> แต่ว่าลูกมีแต่งามๆราคานี่ก็ต่อได้คือเก่าเนาะ
ครับ ลูกนี่ย่นหมดตัวเลยครับ ครับได้คือเก่าครับ
น้ำรางเพิ่นงามเด้อครับแม่เพิ่นแต่เพิ่นสีบ่งามซื่อๆแต่เพิ่นเป็นงัวบดอยู่แม่เพิ่น
โบดครับ
นี่ครับโอ้ยเบิ่งชุดนี้แล้วบ่อยากหนีครับอยากเบิ่งด้นๆแต่ว่ากับพี่น้องก็อยากเบิ่งครบไหมเนาะนี่อ่ะรายละเอียดบ่ครบจังใดก็ไล่มาเนาะนี่งามอีหลีเด้อพี่น้องนี่โอ้มีใบเอกสารเนาะทีนี้เนาะ
ครับครับนี่ครับ
ลางโอ้ยอ่อนตัวเลยพี่น้องอ้าวงัวคั่วเด้อครับเด้อมักมาพอดูอยู่ครับสำหรับโชคมีชัยฟาร์มครับหามาเรื่อยเด้อครับเด้อครับพี่น้องครับโชคมีชัยฟาร์มบ่ผิดหวังครับมางัวคั่วอีกชุดหนึ่งครับเป็นงัวชูคั่วชุดแม่ลูกลูกตัวแรกเป็นตัวแม่
ครับ
ลูกตัวที่สองเนี่ยนี่เป็นลูกผูเนาะ
ลูกผู้ครับ
นี่ครับเอาลูกตัวแรกก็เนาะ
ครับ
ลูกตัวแรกเอาจากเดือนลูกพอได้ครับ
บ่ชัดเจนนะครับแต่ว่าเพิ่นจด F ไว้ลูกเพิ่น F3 แม่ F2 แต่ว่าบ่ฮู้ว่า
โอ้ เป็นงัว F บ่
ครับเพิ่น งัวฟาร์มเพิ่นครับออกมา
โอ้แสดงว่าเอฟนี่ก็แสดงว่าปล่อยได้นี่เนาะ
ครับ
เพอตกน้ำเลี้ยง
ตกน้ำเลี้ยงครับตกน้ำเลี้ยง
นี่นะครับเด้อ
ยกคอกเพิ่นมา
แม่เพิ่นเป็น F2
ครับ
นี่ใบเพจบ่ครับ
ใบเพิ่นสิได้ส่งมาให้ทีหลังครับเพิ่นไปกรุงเทพครับ
ใบจะส่งมาให้ บัดนี้ลูกเพิ่นตีเป็น F3
ครับ
สร้างงูนคายพี่น้องมาย่างคัก ลูกโต ตัวนี้ลูกตัวใดครับนี่
ตัวแรกเลยครับตัวนั้น
ตัวแรกจริงๆเนาะ
ครับ
นี่เอกสารบ่
บ่มีครับตัวนั้น
ตัวนี้ก็บ่มี
ครับ
บ่ฮู้ว่าเป็นลูกพ่อใดครับ
ครับ
เพราะว่าบ่มีใบบ่มีเอกสารแต่ว่า ว่าแต่เพิ่น
แต่ของเพิ่นอยู่นอกครับ
ตี F ไว้นี่
ครับ
สิเป็นงัวงามของเพิ่นจันว่าพุ่นล่ะแต่ว่าสิ
แม่นแต่ก่อนยก
ช่วงราคาตกก็สิใจออกเนาะ
ครับเพิ่นบ่มีคนเลี้ยงเพิ่นปล่อยไว้
บ่เลี้ยงบ่ขุน
เพิ่นไปอั่นเกาหลีครับ
เอา วันนี้พี่น้องอยากได้งัวงามเด้อครับเด้อบัดนี้แม่ F2 ลูก F3 ลูกผู้ตัวนี้ลูกตัวที่2อายุหลายปานใดครับ
ครับ 3 เดือนครับ
อายุ3 เดือน
ครับ
สูงกับ10ประมาณ120เนาะ
ครับ
แม่145บ่
ครับประมาณ145ครับ
ลูกเพิ่นก็138เนาะ
ครับ
ประมาณเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องสีครับเด่นเรื่องสีเลยครับชุดนี้ ชุด ขั้วชุดนี้ครับเด่นเรื่องสี
กินหญ้าเก่งแท้งัวชุดนี้ครับ
เรื่องโบสนี่บ่ต้องห่วงครับมีเกือบทุกจุด
งัวอึดหญ้าเนาะกินเก่งครับ
โบส เอาหันมาเบิ่งด้านท้ายจักหน่อยนะครับเนาะ ตกน้ำเลี้ยงครับคันว่าเอฟซัมนี่ครับนี่ ตกน้ำเลี้ยงเอาผู้ใดอยากได้กำไรไว้ครับ น่าจะ ชุดนี้
ครับ
อ้วนขึ้นนี่ ต่างเลย
อ้วนครับอ้วนกินหญ้านี่โอ้กินเก่งครับ
ต่างราคาแล้วก็ต่างตัวพร้อม นี่เลยครับเด้อ
งอก
ครับชุดเบอร์ที่4เห็นไหมครับ
ครับผม
เป็นงัวขั้วนี่ครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
35,000 บาทครับ
35,000ถือตัวละหมื่นกว่า
ครับ ยกเลี้ยงคู่เดียวเลยครับ
โอ้เขาทาตัวเนาะ
ชุดตั้งฟาร์มเลย
ตัวผู้พี่หนาก็สิฮอดหมื่นอยู่ได้เนาะ
ครับ
ตัวผู้ได้ขายไว้ครับแต่ว่าคันขุนได้ดีก็อาจจะงามของเพิ่นอยู่เด้
งามครับมันอ้วนนี่งามอยู่ดอกแต่ก่อนมันก็ซื้อหลายบาท
แต่ว่าเรื่องสีนี่ยกให้เพิ่นเลยเนาะ
ครับ
เรื่องสีเข้มมื้อนี้บ่มีแสงแดดครับ
เข้มจนดำ
ช่วงพายุสิออกแต่กับพ่อในแกงนี่ครับเด้อ แสงแดดพันมีครับราคานี้ต่อรองได้อีกบ่ครับ
ได้ครับ
น่ะ ราคานี้ยังต่อรองได้เสยนะครับนะเอา เพื่อได้ไปก็ให้โชคมันมานโชคไม่ใช่คือซื้อฟาร์มเพิ่นแหละครับ นี่ครับนี่เป็นตาครับชุดนี้เป็นตาราคามันถือครับนี่ ราคาเบานะครับเนาะสำหรับสายขุนนะครับอ้วนขึ้นมานี่กำไรเลยครับ ครับพี่น้องครับเบอร์ที่5เบอร์ที่5เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ ลูกสาวเพิ่นนี่เป็นสายพันธุ์บีมาเตอร์
ครับพิษวัตเตอร์
สายพันธุ์นี้ครับสายพันธุ์แห่ง กำไรดี <laughs> ราคาบ่ใครตกครับอันซุ่มบีซุ่มเล่ซุ่มอันนี้ครับ
ใช่
เวียดนามนี่มีเท่าไหร่เอาหมดครับพี่น้องโอ้ อายุหลายปานใดครับ
อายุ5 เดือนครับ
อายุ5 เดือนเป็นลูกตัวที่ไหนครับเนี่ย
ตัวแรกเลยครับ
เป็นลูกตัวแรกเพื่อนนะครับความสูงครับ
ความสูงของแม่ก็ประมาณ140ครับ
แม่140ลูกตัวนี้ก็ถึง103ไปบอเนาะ
ครับ
อ่ะมี125ประมาณเด้อพี่น้องเด้อประมาณนะครับเนาะเล็บแดง
งัวคอกเดียวกันเหรอครับชุดมากทั้งฟาร์มเลย
อ๋อเบอร์4กับ5เนี่ย
ครับ
นี่บ่
ครับผม
อู้ชุดนี้แม่งามคักเนาะ งัวคอกเดียวกันครับแต่ว่าคอกนี่นี่ตกน้ำเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
จากพี่น้องเห็นนี่เป็นงัวตกน้ำเลี้ยงแต่ว่านี่ขนาดตกน้ำเลี้ยงนี่ลูกยังบ่จอยเลยครับนี่คันซุ่มบีบนี่เจ้ายาก แม่ครึ่งน้ำดีเนาะ
ครับเครื่องดำดี
อ้วนขึ้นมาราคาใหม่เด้อครับเด้อนี่ซุ่มเนี่ย นี่ครับนี่โอ้เอาพี่น้องสิยกทึ่ง เบอร์4กับเบอร์5ใช่กันเลยก็ได้เนาะ
ครับ ครับ
พอเป็นงัวคอกเดียวกัน บัดนี้เดี๋ยวสิไล่ราคาเบิ่งเนาะครับพี่น้อง ซุ่มบีบนี่ไปหาแม่บ้างละ อันแม่ลูกชุดบีบมาสเตอร์นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
25,000 บาทครับ
25,000กับ30,000เท่าไหร่ก่อน
35,000ครับ
25,000กับ35,000 60,000เนาะ
ครับ
60,000ตัวรองได้
ต่อรองเลยครับบ่เมามาต่อรองได้หลายอยู่ครับสองที่ครับ
หลายอีกซ้ำ เอา 60,000นี่ครับชุดนี้ได้ทั้งหมด5ตัวนี่60,000คุ้มอยู่ได้ผมว่า <laughs> สำหรับผู้เสียหางวดไปคุณไปเลี้ยงนะครับเนาะนี่ชุดนี้นี่อู้อ่อนซ้อนเลยครับเนี่ย แดงคักแดงเนี่ย อ้วนขึ้นมานี่อู้ครับ คักขนาดนี้บีบนี่งามลำตัวดีเนาะ
ครับลำตัวดีครับ
ตัวดีแม่กะ ถึงว่าจ้อยกับบ่ถึงกับจ้อยคักดอกแต่ว่าก็จ้อยเนาะ
ครับจอยแต่ว่าเลี้ยงง่ายคิดเก่งครับครับ
เอา อันเสียพี่น้องเอาซึ่งเบอร์5กับเบอร์6นี่เนาะ
ครับผม
เบอร์ต่อไปครับ
เบอร์ต่อไปเป็นแม่ลูกครับ
เบอร์ต่อมาครับเบอร์ที่ไหนล่ะเนี่ย
เบอร์ที่
6บ่
7ครับ
7ดิ
ครับผม
ผมก็ลืมเบอร์ <laughs> ขึ้นซับอยู่ด้วยพี่น้องเด้อเบอร์ที่7ครับลูกดีน้อยครับเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ครับลูกอายุจักเดือนครับ
ตัวนี้อายุเพิ่งเลยอาทิตย์กว่าๆนี่นะครับใส่มือเพิ่งหลุดครับ
โอ้งัวน้อยตัวนี้แม่โอ้งัวน้อยจะไหนไปแข่งขาใหญ่ใช่
ครับ
ลูกพ่อได้ครับ
ลูกคิงโก้ครับ
โอ้แข่งขาไหมเป็นเมีย
เพศเมียครับ
โอ้พี่น้องเป็นตาสื่อไปเบิ่งพัฒนาการอยู่เด้เบิ่งน้ำล้างเพิ่นนะครับหนูอุดปูดเด้เนี่ยมึงพี่น้องนี่ ช่วง7-8 เดือนนี่สิว่าจังใดนี่ขากระตรงดีซ้ำ เล็บกระซักคอกระตรงเด้งูน้อยตัวนี้เบิ่งหนาครับนี่
ครับ หลังแตกคุอยู่เลยครับ
มีใบเอกสารอยู่เนาะ
ครับผม
ลูกตัวแรกเนาะ
ลูกตัวแรกครับ
แม่สูงหลายไปเลยครับ
แม่สูงร้อยบ่แม่นสิ40กว่าอยู่บ่ครับ
แม่ประมาณ140ขึ้นอยู่ดอก
แม่ก็ขาใหญ่ครับเลี่ยมดีครับ
แม่ค้นหางดีเครื่องดำลำหางตรงไฟหางงูรัวครับนม โอ้เต่านมงามเลยแม่เนาะ
ครับ นมดีเลยครับนมแม่
คอตรงเล็บสักครับนมงามงามเลยครับจับพอดีพอดี บัดนี้เต้าใหญ่เป็นน้ำคือที่มาขอดอยู่นี่เนาะ
ครับ
โอ้ ครับ
นาเลี้ยงดอกเหย้าแม่ก็เหย้าครับ
แต่ตาเลี้ยงอยู่เด้อนี่ แม่ก็ใหญ่หนา บ่จอยสำเนาะ
ลำเหย้าเลยเหรอครับบ่จอย
นี่ครับง้อบ่จอยติดเครื่องดำเต็มหูจิ้นๆครับ หน้าขาก็ดำเต็ม ราคาครับ
ตัวนี้เปิดไว้30,000 บาทครับ
อ่ะราคา30,000เพียง
ครับ
30,000เพียงนี่เป็นราคาห
ห้อ้งครับ
องไว้ซื้อหรอครับ
ครับผม
มักอยู่ไกลอยู่ไกลก็ส่งให้คือเก่าด้วยครับเด้อคุยกันเอา อ่ะโชคไม่ใช่ฟาร์มครับน้ำเสนอนี่ตาอ้วนงามๆเลยครับมื้อนี้ เด็ดเด็ดเลยครับนี่ เบิ่งแล้วกายพี่น้อง มีโชคไม่ใช่คือซื้อฟาร์มเพิ่นล่ะ <laughs> มื้อนี้วันที่1ครับมันหมานได้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอาถึงว่าจากนี้ไปว่าเอาตัวใดเอาจากตัวกะเขาให้ มีโชคไม่ใช่มันหมานนะครับเนาะบ้านนี้สีพาไปเบิ่งว่าเบอร์ที่ต่อไปครับ อ่ะเบอร์ที่7ครับมาหันเบอร์ที่6เบอร์ที่7เป็นชุดแม่ลูกลูกผูนมั้งครับ
ครับผม
แม่กับสีเขาบีบี้จักหน่อยแต่ว่าลำตัวแม่เพิ่นนี่อ้วนหนาดีบ่จ้อย
ครับ
เป็นงัวลูกใดเพิ่นครับเนี่ย
ลูกแรกเลยครับ
อ๋อลูกแรกจักเดือนเนาะครับนี่
ได้2 อาทิตย์ครับ
ได้2 อาทิตย์โอ้เบิ่งแข้งมือขาเขาทาเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อหนังมังสาก็ถือว่าย้อนย่านดี หน้าตาครับอ๋อรอพอสมควรของเพิ่นเด้อครับเด้อนี่ครับนี่ ลูกผูเนาะครับเนาะกล้ามเนื้อก็ถือว่ากำลังมาเนาะ
ครับกำลังมา
กล้ามเนื้อกำลังมาครับ วันนี้แม่นี่เป็นงัวลูกแรกเนาะ
ลูกแรกครับ
สูงเท่าไหร่ครับแม่
ประมาณ140นี่แหละครับ
แม่ประมาณ140
หัวนมน้อยๆหัวนมงาม
คอแข้งขานมถือว่าดีนะครับเด้อ
ครับ
เล็บ นี่หัวนมน้ำลางก็ถือว่า เห็นดีเห็นชัดเจน ถึงว่าบ่หนากะพ่อเบิง โค่นหางใหญ่เครื่องดำลำหางตรงครับฝ้อยหางถือว่าอูรัวคือกัน เบอร์นี้เปิดราคาหลายเลยครับ
26,000 บาทครับ
พี่น้องครับ 26,000 ราคาเบาๆ ให้เกษตรกรพี่น้องเขาอยากเลี้ยงงัว ส่งนี่รับรองว่าให้ลูกดีแน่นอนครับอันมูหูเขาบีบีครับนี่ ไปทายมาอะไรหมองไรบอลด้วยครับเด้องัวเขาบีนี่มักจะให้ลูกดีอันนี้เป็นลูกผูลูกแรกเนาะลูกตัวต่อไปถ้าเพิ่นสลับเป็นตัวแม่
ครับผม
นี่ครับนี่ เอาโทรมาเด้อครับเด้อโทรมาสั่งจองมาจากพี่น้องสั่งจองแล้วทางฟาร์มก็สิหารถส่งให้เลยครับ เอามาเบิ่งชุด แม่ลูกอีกชุดหนึ่งครับเป็นเบอร์ที่8
เบอร์ที่8ครับ
เบอร์ที่8ในแม่บักไงสีดีโอ้สีงามครับพี่น้อง สีงาม ลำตรงลำโตเครื่องเข้าโค่นหางใหญ่ลำหางตรง นมชัดเจนน้ำลางโอนต้นข้อขาเล็บดี สีนี่โอ้เด็ดๆเลยฉ่ำๆเลยครับพี่น้อง แม่นี่สูงหลายไปเลยครับ
ประมาณ145ครับ
ประมาณ145คันแม่นเบิ่งใส่แดดมันใส่แว่นตาดำด้วยครับแม่นี่
ครับ
มันฉ่ำเลยสีเนาะ หางนี่จุดินมับครับผู้ใดมักงัวหางงามหางยาวหางสวยครับแม่นี่เลย บัดนี้เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับแม่นี่ บัดนี้เป็นลูกเพิ่นนี่เป็นลูกที่ใดเนาะครับนี่
ลูกตัวที่2ครับ
ลูกโตที่สองเอาพ่อดีพอดีครับลูกโตที่สอง บ้านเถาพ่อนแก่ครับ เมื่อซิดมันแล้วครับลูกตัวที่สอง <laughs> งัวลูกแรกมีสิทธิ์มันอยู่ด้วยครับพี่น้อง ลูกสองสามนี่หมดสิทธิ์มันนะครับเนาะอ้าวลูกได้จักเดือนครับ
ลูกได้1 เดือนครับ
ลูกได้1 เดือนพอใดครับนี่
พอค้มโตครับ
โอ้โคมโตอู้งัวงามกับโคมโตเนาะ
ครับ
โอ้ไข่แม่นทับ เดือดดีๆนี่สิบ่งามพอติฮะ
ครับ
เสียดายครับผมเสียดาย พี่น้องที่โค้มโตไว้ปัจจุบันนี้ก็ย้อนราคางัวมันตกมันต่ำครับ
ครับ
พี่น้องก็เลยบ่พัฒนางัวเอาครับต่อจากนี้ไปเด้อครับเด้อ พอได้ดีทับไปเลยครับคันแม่แบบนี้เพราะว่าเฮา พัฒนาไว้ครับ มันกำลังขยับขึ้นแล้วนะครับพี่น้องงัวพัฒนาไว้เลยครับ
โอ้หายากครับเดี๋ยวนี้เริ่มหายากอีหลีครับ
เบียดขวบได้ไหมครับ
ครับ
เป็นตา เหมือดครับเห็นเบียดเอาไป แต่ละสนามนี่โอ้ยเอาไปหลายครับเป็นตาเหมือดครับงัวเมืองไทยซื้อไว้นี่เด้อพี่น้องเด้อราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ราคาเปิดไว้ที่ 28,000 บาทครับ
อ้าว 28,000นี่ครับยางไม่ไกลจักหน่อย มันนี่บวกน้ำผมไม่ได้บริไกลปานใด 28,000พี่น้องได้แม่หน้าหนาใหญ่ๆงามๆครับลูกกันนี้น้อยอยู่ อ้าวลูกผู้ลูกที่สองนี่ตัวแม่แท้ผมว่าอันนี้ลูกโคมตัวด้วยครับ
ครับอันนี้ลูกแม่ลูกแม่ด้วยครับนี่
ลูกแม่เจ๊
ลูกแม่ครับ
ว่ามันลูกผู้
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ครับแก้ข่าวครับโอ้ยผมเห็นอัน น้ำรางเพิ่นย้อนอดต้นเนาะ
ครับ
น้ำรางเพิ่นย้อนอดต้นผมว่าแม่นลูกผู้ไหม โอ้ลูกแม่ แต่ว่างัวบางตัวนี่ให้ลูก เดือนสองเดือนแรกนี่ตัวน้อยๆเด้
ครับ
บัดแต่พ่อวิทย์6 7 เดือน8 เดือนเราใหญ่ขึ้นแม่นะครับบางตัว ตัวนี้อาจจะเป็นสั้นก็ได้ครับ มันเป็นลูกไอ้โค้มตัวน้ำเนาะ
ครับ
โอ้ตาสีได้เนาะง่วมงาม เอาพี่น้องซื้อไปทับเอาไหมเด้อครับเด้อ แล้วก็ไปเบิ่งเพราะว่าผมเพิ่นสิใหญ่ขึ้นแม่อยู่เด้ผมว่า ผมเลี้ยงมันเบิ่งส่งมันแล้วเพิ่นน้ำล้างเพิ่นหลายไหมลูกแม่ผมนึกว่ามันลูกผูไหม
ลูกแม่ครับลูกแม่
โอ้สีงามแม่นี่เด็ดอีหลีเนาะ
ครับ
พาไปเบิ่งเบอร์ต่อไปครับ ครับพี่น้องครับ เบอร์ที่
ตัวที่9
9อ่ะพี่น้องครับหางัวพอพันธุ์นะครับเด้อเป็นงัวเพศผู้ครับ บ่สิไปคุ้มฝูงหรือขึ้นรถหาทับครับเป็นงัวทำเงินครับได้ครับ ขึ้นรถหาทับยางบ่ได้ก็ พี่น้องคันเลี้ยงงัวแม่หลายบ้านใดเลี้ยงงัวแม่หลายครับบ่สามารถทับนะครับนี่สีมันดี ตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ลูกอเมริกา779ครับ
พูดน่ะซื้อพ่อเพิ่นน่ะอเมริกา779ครับแดงจึงครึ่งครับ แดงฉ่ำๆความสูงหลายเลยครับ
ความสูงก็เบียด140อยู่ครับ
น่าจะถึงเนาะ
ครับ
เบียด40ละ ลูกอเมริกา779อายุครับ
อายุ12 เดือน
ปีพอดี
ปีครับปีพอดี
ปีนาครับหัดทับพี่น้องปีนาหัดทับ มันในความสูงนี่เบียด140นี่ปีหน้าสิบ่180พุ่นติ
<laughs>
แต่ปีเดียวก็ได้140หรอ
ใหญ่ครับใหญ่
ใหญ่เลยครับโครงสร้างดีสีฉ่ำ มาเบิ่งคอขาเล็บครับเป็นตาเป็นพ่อพันธุ์ได้บ่ขาใหญ่เล็บสวยให้หำเสมอครับนี่ เบิ่งครับเบิ่งขาใหญ่ปันเสาปูนหน้า8ครับ ปูนอ่ะ ขาหนาครับ องศาครับ ให้หำดำเต็มใบ อ้าวราคาครับ
29,000 บาทครับ
พี่น้อง 29,000ครับรอ พอพันนะครับเด้อ 29,000โอ้ราคานี่ถือว่างามเด้นี่ ลำตัวแบบนี้สีแบบนี้ สายเลือดแบบนี้ครับราคานี่ อ่ะพี่น้องก็ถือว่าถือนะครับก็ต่อรองได้อยู่คือเก่า ถือเราก็ต่อรองได้คือเก่าเด้อครับเด้อ
ครับ
โทรมาต่อครับ โอ้งามแดงดีครับ บ่แดดที่ซื้อครับคันแดดนี่เป็นแว่นตาดำครับนี่
ครับ
ครับตัวต่อมาเบอร์สุดท้ายเนาะ
ครับ
เป็นเพศผู้อันนี้ก็พ่อพันธุ์ครับนี่ใหญ่หนารอพอสมควร หากระซื้อตรงดีด้วยครับนี่ขนาดตรงซื้อเหยียดเล็บคอนี่ตรงครับนี่ ขาหนอกตั้งครับ เขานี่น่าจะแต่งไว้อยู่ด้วยเนาะ
โลนธรรมชาติครับ
โอ้โลนธรรมชาติ
ครับผม
หาโลนธรรมชาติยากด้วยครับควบผู้นี่ มันไทยหนาตึบครับสีแดงพอดี คันแดดนี่จะช้ำอยู่ดอกให้หำใส่หำเสมออยู่ได้พี่น้อง นี่ปลายเป็นดำอยู่ เรียบคอสวยเนาะ
ครับ
ตัวนี้ลูกพ่อได้จักเดือนครับ
ลูก68ครับ
อ๋อลูกเค68
ครับปีหนึ่งพอดีครับ
อายุ1 ปีเอา2 ตัว
ครับ
อายุ1 ตัวแล้วเนื้ออายุ1 ปีหนาไงดิครับเนี่ย โอ้คุณ <laughs> บาได้ตบได้ครับนี่
ครับ
คุณความสูงถึง104บ่ครับ
ขาดด้วยหรอครับ138
บ่ถึง104เนาะ
ครับผม
พี่นาครับ น่าจะ หัดได้เนาะ
ครับ
หัดทับได้ครับเด้อ เอาซื้อไว้แต่เดี๋ยวนี้ครับซื้อไปจับไปบายไว้ให้มันคุณให้มันลึงไว้ครับสำหรับพอพันธุ์ ราคาครับตัวนี้
ผมเปิดไว้อยู่ที่ 29,000 บาทครับ
เอา 29,000 ครับ มื้อนี้มีงัวผู้2 ตัวตัวละ 29,000 ร่วมกันเป็น 58,000พี่น้องเอา2 ตัวนี่ต่อได้หลายเด้
ครับผม
เนี่ย พอพันธุ์2 ตัวพี่น้องสิต่อได้หลายเด้อครับเด้อ เอานี่ครับมื้อนี้มา โชคไม่ใช่งาม โชคไม่ใช่ฟาร์มงัวงามเมืองพะยัคฆ์ครับ มื้อนี้เด็ดอีหลีครับมื้อนี้ มีตาหน้าหนาแดงๆครับมื้อนี้อู้เด็ดอีหลีชุดแม่ลูกนี่ครับ ชุดงัวคั่วครับเด็ดอีหลีครับมื้อนี้งัวคั่วนี่โอ้เด็ดครับมื้อนี้ฝากไว้ครับพี่น้องโชคไม่ใช่ฟาร์มครับ มื้อนี้ก็ขอให้โชคให้มัน ให้มีโชคไม่ใช่คือซื้อฟาร์มเพิ่นเด้อครับเด้อ ล่างบน <laughs> ไอ้ถือครับเพราะว่าที่หนึ่งของวันที่หาบทถือรางวัลใดไก่ถือรางวัลหนึ่งนะครับเนาะ เอาท้ายคลิปครับมีหยังอีกบ่ครับ
ท้ายคลิปก็บ่มีหยังหลายดอกครับก็ขอบคุณ FC คือเก่าแล้วครับที่ให้การสนับสนุนโชคมีชัยมาตลอดครับ
ครับผม
ครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะได้การตอบรับคือเก่านะครับ
ครับผม เรื่องคุณภาพพี่น้อง การันตีได้เนาะซื้อฟาร์มเพิ่นการันตีนะครับเนาะพบกันคลิปหน้าคลิปไหมครับคลิปนี้อนันต์ทั่วโชคมีชัยฟาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม